Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเมนูซะดะครับ รายการนี้จะเป็นรายการที่บอกท่านผู้ชมว่าถ้าเราทำได้คุณก็ทำได้ครับสำหรับอาหารอร่อยๆเมนูเด็ดๆเมนูที่ท่านผู้ชมอยากจะทานเมนูแปลกๆเมนูต่างชาติ
ครับ อืม
เมนูอาเซียน
ครับ
จะอยู่ในรายการนี้ฮะ
ครับ ซึ่งเราจะใช้เวลาเราจะใช้เวลาในการทำไม่นานนะครับ
เมนูซะดะ ครับ ฮะ
ง่ายๆ แล้วก็มีเวลาเยอะนะครับ เหลือในไปการในการไปทำอิบาดะห์
ครับ
นะครับ ซึ่งเมนูเราเนี่ยไม่ยากง่ายๆ แล้วก็แปลกๆ
ฮะ
ใหม่ๆ นะครับ
วันนี้นะครับเมนูแรกของวัน
สำหรับวันนี้ก่อน
อืม
นี้นะครับจะเป็นไก่ห่มใบเตยนะครับ
อ่า ไก่ห่มใบเตยส่วนวันพรุ่งนี้
อืม ครับ ครับ
นะอาจารย์อมดอนบอกว่าจะทำเมนูอาเซียนให้กิน
พรุ่งนี้ผมขอขอขอเองเลยนะพรุ่งนี้ขอเลยเองเลยนะพรุ่งนี้จะเป็นนะอายำกอแรงซัมบัล
ครับ ไก่อะไรนะ โอ้
นะซัมบัลอายำกอแรงนะก็เป็นไก่ทอดแล้วก็มีน้ำพริกแบบยาวา
คืออะไร
น้ำพริกแบบอินโดนะครั้บ
โอ
ก็ต้องติดตามกันนะพรุ่งนี้นะ
สะดะนั่นเลยนะ
นะสดะครับ
เหมือนชื่อรายการเราเลยฮะเมนูสะดะ
ครับ นะ
แต่ก่อนอื่นนะฮะช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาจดเครื่องปรุงกันว่าวันนี้เมนูที่เราจะทำนี่มีชื่อว่าไก่ห่มใบเตยอ่าว่ามีเคล็ดลับมีวิธีการทำอย่างไรช่วงหน้าเรามา
ไก่ห่ม ใบ
เปิดครัวสะดะกันครับ
ค่ะ ผู้หญิงอย่างเรานะคะ พออายุมากขึ้น สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงค่ะ เดี๋ยวเป็นโน่นเป็นนี่ปวดแข้งปวดขา เมื่อตอนที่ดิฉันอายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ รอบเดือนก็เดินไม่ปกติหน้าตานี่ผิวพรรณนี่หมองคล้ำจะไปไหนมาไหนก็ปวดหลังปวดเอว วันดีคืนดีก็ปวดหัวเป็นไมเหมือนเหมือนคนเป็นโรคไมเกรนนะคะ นอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับร่างกายก็ซูบลงผอมลง เพื่อนบ้านก็เลยให้แนะนำให้รู้จักยาแกล็กคูนะคะดิฉันกินเข้าไปวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ กินมาเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ผิวพรรณนี่กระชับค่ะ หน้าตานี่สดใสและดูดีขึ้นค่ะ ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินไกลๆเป็นร้อยร้อยกิโลเลยนะคะ ลองดูไหมคะ ลองดูอย่างดิฉันสิคะ สักเดือนแล้วคุณจะเห็นผลทันตาเลยค่ะ เดี๋ยวนี้นะ รอบเดือนกลับมาเดินปกติเดี๋ยวดูสิคะผิวพรรณหน้าตาสดใสขึ้นค่ะ ไม่หมองคล้ำ และกินข้าวได้นอนหลับด้วยค่ะ
สุดยอดผลิตภัณฑ์ไทยจีนตัวใหม่แกรกคู ผลิตภัณฑ์ยาแกรกคูเป็นตำรับยาไทยจีนแผนโบราณด้วยส่วนผสมของสมุนไพรเกรด เอ บำรุงร่างกาย ฟื้นฟูไต แก้ปวดหลัง บำรุงเลือด บำรุงหัวใจ สร้างฮอร์โมน เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ เสริมสร้างระบบหมุนเวียนของโลหิต บำรุงตับ ไต ลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงพลัง เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ บรรจุแคปซูล และบรรจุภัณฑ์อย่างทันสมัย สะอาด ปลอดภัย ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นตำรับยา ผ่านการรับรองจากสำนักคณะกรรมการอาหารและยา ทะเบียนยาเลขที่ จี สี่ แปด หนึ่ง ทับ ห้าสิบสาม สมุนไพรเกรกคู หนึ่งกล่องบรรจุ หก แคปซูล ราคาเพียง ห้าร้อย บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ สี่ กล่อง ราคาเพียง สองพัน บาท แถมฟรีทันที หนึ่ง กล่อง โทรด่วน ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สาม หก ศูนย์ สาม แปด และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า รับ ฮับบะตุสเซาดะห์เป็นยาบำบัดทุกโรคเว้นแต่ความตาย ฮับบะตุสเซาดะห์น้ำมันสกัดบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยแร่ธาตุฟอสเฟตธาตุเหล็กฟอสฟอรัสคาร์โบไฮเดรตและสารเบต้าแคโรทีน ติดต่อด่วน ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง หก ศูนย์ ถึง หกสอง
ช่วง เปิดครัวซะดะอ์ สนับสนุนโดย ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮับบะตุสเซาดะห์น้ำมันสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง เปิดครัวซะดะครับแต่ก่อนที่จะไปชมวิธีการทำเนี่ยไปดูก่อนว่าเมนูวันนี้เนี่ยมีเครื่องปรุงอะไรบ้าง
อ่า ครับ
นะครับอาจารย์รอมฎอนแนะนำหน่อย
ครับให้เชฟดีกว่านะเชฟอ่านะอาลิฟมีอะไรบ้างครับวันนี้ครับ
เอาเชฟเลยครับ
ครับจะมีเอ่อรากผักชีสับละเอียดนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็น้ำตาลทราย
ครับ
ฮะ
แล้วก็เอ่อซีอิ๊วขาว
ครับ
อืม
แล้วก็ซอสหอยนางรม
ครับ
ฮะ
แล้วก็เอ่อซอสปรุงรสนะครับแล้วก็น้ำปลา
อืม ครับ
พริกไทยป่น แล้วก็กระเทียมสับครับ
ครับ
แล้วจะมีเนื้อไก่ด้วย
เนื้อไก่ด้วยนะครับ
ครับ นี่
Sha-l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 a, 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 sha-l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 a. Just giving one, but you're telling everyone you meet. You always talking about it. I guess doing good thing is a habit. Everybody has done what you did, but you're telling everyone you meet. You always talking about it. I guess doing good thing is a habit.
Everybody has known what you did, just giving one. But you telling everyone you meet, just giving one. You always talking about it.
ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มลงมือกันเลยนะครับ
ครับ
ไก่ห่มใบเตย
อ่าครับ
อ่าครับ
เริ่มนะคุณเชฟเล็บฮะ
ครับเริ่มด้วยใส่ รากผักชีไปก่อนนะครับ
ครับ คือต้องหมักก่อนใช่ไหมเชฟฮะ
ใช่ครับต้องหมักก่อนนะครับ
ครับ
หลังจาก ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้วก็หมักไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ
อ๋อเพื่อให้มันซึม
อืม
ให้มันซึมเข้าไปข้างในครับ
เข้าไป
ครับแต่ว่าอ่าพวก อ่าพวกเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยเราก็ใส่
อืม
แล้วแต่ใช่ไหมฮะ อย่างละช้อน
อย่างละหนึ่งช้อนชาครับ
อย่างนั้นเราจะ
อ๋อครับ
ประมาณ
นี่กระเทียม
คือคุณคลิตนะฟังแล้วก็นั่นเลยถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่นะ
นะฮะ ทำไม
ผมทำคุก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 ทอดเลย
อ่า
แต่ว่าดูเชฟก็บอกไงนะเขาบอกว่าจะต้องครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงใช่
อืมนี่คือคือต้องต้องกินของเขาเรียนมากินต้องอดทนนะถ้ากินของดีนะ
เขาเรียนมา นะ มันจะได้ละเมียดละเมียด
ไก่นี่หั่นยังไงครับ อลิฟฮะ
ไก่นะครับจะเป็นอกไก่นะครับ
ส่วนไหน
ครับ
เป็นส่วนอกไก่หั่นเป็นเต๋าชิ้นพอคำอะครับอย่าหั่นใหญ่มากครับเดี๋ยวใบเตยใบเตยมันจะห่อไม่มี
เดี๋ยวก่อนหั่นเป็นเต๋าเออนี่เป็นเป็นข้อมูลใหม่เลย
อืม ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตชี้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยได้ไหมว่า
อืมครับ
เคยได้ยินแต่ผักหั่นเป็นเต๋านี่ไก่หั่นเป็นเต๋านะ
อืม
หั่นเป็นสี่เหลี่ยมๆฮะท่านผู้ชมครับ
หั่นเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นส่วนหน้าอกใช่ไหมฮะ
ส่วนหน้าอกครับ
ส่วนอื่นได้ไหมฮะอันนี้
ส่วนอื่นก็ได้ครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเป็นชิ้นอย่างเงี้ยครับ
อืม นี่นอกตำราเขาอีกแล้ว
อ๋อครับ
ก็เรียนมาใช้หน้าอก
ผมชอบสะโพกผมชอบสะโพกแหม
ใช่แล้ว ครับอ่า
ครับนี่ก็
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ครับ
เอาละครับ
ครับหลังจากนั้นนะครับก็มาห่อ
ฮะ
ครับเอาใบเตยที่เราเตรียมไว้ครับมาห่อนะครับเลือกใบเตยที่มัน
ครับ
ยาวๆหน่อยแล้วกันครับ
อืมครับ
ครับเอาข้างขวานะครับสอดไปข้างล่างนะครับ
คุณ
เอาโอ้มีเดี๋ยวก่อนเอาข้างขวาสอดไปข้าง
ทำสิฮะทำสิฮะ
ครับ
ล่าง
ครับ
ต้องต้องคลี่ให้มันเป็นอ่าเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยครับ
ครับเป็นแผ่นๆนะ
ให้มันเป็นแบนก่อนนะ
แผ่นๆแบนๆนะครับแล้วก็
อ่าครับ
พับเข้ามาหาตัวเองนะครับ
พับเข้ามาหาตัวเอง
เอาเอาข้างขวาทับไปข้างล่างนะครับ
ครับอ่าอย่างนี้
เอาข้างขวาทับไปข้างล่าง
อ๋อครับ
เอาข้างขวาลงไปข้างล่างนะครับ
ลงไปข้างล่างนะฮะ
ลงไป
เออ
อ่า
ข้างล่างนะครับ
นี่มีเคล็ดลับของเขานะ
ครับ อืม
ครับแล้วเราก็เอา ไก่ใส่ลงไปเลยนะครับ
ใส่เข้าไป อ่าผมลองสิฮะ
แล้วก็สอด
อ๋อนี่วิธีการห่อนะเนี่ยเรากินเป็นอย่างเดียวนะวันนี้รู้จักวิธีการห่อแล้ว
แล้วก็ยัด ข้างบนใช่ไหม
ครับ
ใส่ข้างบนใช่ไหม
เอาเอาอันนี้สอดเข้าไปครับ
อ๋อสอดฮะ
เอาเอาส่วนปลายสอดเข้าไปนะครับ
เอาส่วนปลายแหลมมาคุณคลิต
ฮะผมยังไม่ได้ใส่ไก่เลย
ครับโอ้ครับ
ครับแล้วก็วกกลับมาอีกทีนะครับสอดเข้าไปข้างล่างนี้ครับ
โอ้ต จะกลายเป็นรูปปลาหรือเปล่าเนี่ยกลายเป็นปลาตะเพียนหรือเปล่าเนี่ยคุณคลิต
ปลาตะเพียน
จะเป็นคล้ายๆตะกร้อ
อืม
ครับ เอาละคุณคลิตผมได้แล้ว
แต่ว่าดึงให้แน่นๆหน่อยนะครับเวลามัน
โอ้โห คุณคุณเป็นคนเรียนเร็วมากเนี่ยลำดอน
ครับ
นี่ครับ
พอได้ไหมฮะ
ฮะ
มันจะขึ้นไปทางเดียวกันนะครับ
อ้าวแล้วผมไปไหนเนี่ยคุณคลิต
นะ
ช่วยดูสิเนี่ยเลี้ยวไปทางสุวินทวงศ์แล้วคุณคลิต
นี่ครับเข้าไปทางด้านนี้เลย
อ๋อเนี่ย
ฮะ
ออกสุวินทวงศ์ซะแล้วนะผม
อืมผมยังไม่ไปไหนเลย
อ่า อืม
นะ ห่อแบบผมได้ไหมไม่ไม่ห่อแบบเชฟเนี่ย ก็ว่ากันไปนะนี่ดูดูของเชฟเขานี่ฮะ
อ๋อ สวยเลยฮะ
ครับแล้วดูของอาจารย์รอมฎอนครับ
เอาละ ผมก็กุกโก้เหมือนกันคอลิสว่าไปแล้วก็นะ
อืม
จับทาง
สวยสวยสวย
ครับ เนี่ยเชฟได้ไหมพอได้ไหม
แต่ของผมไม่ต้องดูนะ
ครับได้ครับพอได้ครับ
เอาละผมได้แล้วผ่านแล้วเงี้ยถือว่าใช้ได้ฮะ อืม ไม่ยากนะครับผมว่าไม่ยากนะทำ ลองลองลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูอีกสักทีนะเชฟทำช้าๆนะ
นี่ ไก่ห่มใบเตยฮะ
ไก่ห่มใบเตยครับ
นะครับอย่างนี้ใช่ไหมเชฟ
นะ
นะครับแล้วก็เอาตรงแหลมเนี่ยนะไว้ไว้ด้านล่าง
ไว้ด้านล่างนะครับ
นะครับแล้วก็เอาไก่เนี่ยนะครับ ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปครับ
นะครับแล้วก็เอาด้านแหลมเนี่ยนะมันจะมีเป็นโค้งนี้นะครับอ่าแล้วก็ใส่เข้าไปข้างบน นะครับให้ดีนะระวังไก่จะร่วงนะ ครับ อ่าใส่เข้าไปนะครับ เวลาออกมาแล้วก็อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้น อ้าวไม่พอนะเชฟ <laughs> ไม่พอเชฟแสดงว่าแหม
ไปหากระดาษกาวมา
สั้นไปนะเชฟอันนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมสั้นไปยังไงฮะ คือต้องจับ
เราต้องมีวิธี
จับให้มัน
อ๋อจับให้มันสั้นสิเอาตัวนี้ยาวไว้
อืม
ครับ
ครับใส่เนื้อไก่นะครับ
อ๋อใส่อันนี้ไปก่อนก็ได้ใช่ไหม
ใส่ไปก่อนก็ได้ครับถ้าไม่ถนัดนะครับ
ใส่ไปก่อนก็ได้ ครับ อืม ครับ
เฮ้ยผมว่าผมก็โอเคกันนะเนี่ย
โอ
มัวไปมัว้มาเนี่ย
ครับอ่ะเป็นเป็นอะไรเนี่ยคุณคลิตตะกร้อหรือเปล่า
ไก่ไก่สรง
ครับโอ้โห อ่านี่ครับเชฟ
ครับ
เสร็จแล้วนะลิฟครับ
อ่
เราไปทำอะ
ครับ
า
ไรกันฮะหลังจากนี้
เสร็จแล้วนะครับเราจะนำ
คือให้มันซึมใช่ไหม
เราจะนำไปนึ่งก่อนนะครับจะให้ไก่มันอ่าใช่
ต้องนึ่งก่อน
ครับ
ครับจะได้อ่าสุกเร็วจะได้ไม่ทอดจะได้ไม่ใช้เวลานานนะครับ
โอเคครับ
อ๋อก็คือเอาไปนึ่งก่อนนะครับประมาณสักกี่นาทีครับ
ครับเอาไปนึ่งก่อน ห้านาทีครับ
ห้านาทีนะครับจะได้สุกง่ายๆนะครับจากนั้นก็เอาไปทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ อ่า
ใช่ครับ
อ่าครับ
ครับเอาละครับไปนึ่งกันก่อนนะครับ อาริฟอาริฟมายังอ้าวมาแล้วครับเชฟเรามาแล้ว
อ่ามาแล้ว ครับ
แหมเป็นนึ่งสมืดเลยนะเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ยังสว่างสว่างอยู่เลยเนี่ยครับ
มืดเลย มืดมืดเลยนะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ นี่นะ
หน้าตาที่นึ่งมาโอ้นั่นของผมเนี่ยห่อสวยเลยนะกินเนี่ย
ครับ นะ
ครับ
ขอเป็นอะไรเนี่ยลูกเสือสำรองเลยเงินพิรอดเลยนะเนี่ย
เสือสำรอง เงินพี่รอด
ครับ
แล้วก็ไงต่อครับเชฟครับ
ครับ
เสร็จแล้วนะครับก็เอา
อ่า
น้ำมันตั้งไฟให้ร้อนนะครับก็เอาไก่ที่นึ่งมาแล้วครับใส่ไปเลยครับ
ครับ ต้องไปนึ่งเพื่ออะไรฮะเชฟอีกครั้งสิฮะ
เพื่อให้ไก่มันสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
จะได้ไม่ต้อง
อ๋อ
อ๋อทอดนานใช่ไหม
ทอดนานมันจะไหม้ครับใบใบเตยมันจะไหม้
เพราะใบเตยมันจะไหม้ก่อน
อ๋อครับ
อืม
อืมเอาครับ โอ้โหแสดงว่า
โอ้ อืม
ร้อนจริงๆนะเชฟครับเดี๋ยวเบาไฟนิดนึงฮะ ครับ ครับ โอ้โหครับ นี่ทอดจริงๆเลยเนี่ย
ฮะ
น้ำมันแบบโอ้โห เชฟฮะ
ครับเวลาห่อต้องแบบห่อให้แน่นๆหน่อยครับเวลาทอดแล้วมันจะ
ครับ มันจะขยาย
อ๋อมันจะคลาย
คลาย
คลายตัวครับอืม
ตัว
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบ
เอาเลย
ใหญ่ไปไหมฮะเนี่ย
ต้องใช้กระดาษซับน้ำมันนะครับเวลา เราทานไปน้ำมันมันจะได้ไม่ติดใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับต้องให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อน
อ่า
เอาเบอร์ห้าเลยนะ
ต้องห่อให้แน่นนะฮะ
ขอให้แน่นครับ
ถ้าเกิดว่าไม่แน่นเนี่ยมันจะคลายตัวแล้วก็ใบเตย
ครับ
ถามว่าทำไมต้องต้องมีการห่มใบเตยด้วย
อืม
กลิ่นมันใช่ไหม
เพื่อให้ได้กลิ่นของใบเตยครับแล้วใบเตยมันก็เป็นสมุนไพรด้วยครับ
อืม ครับ
กินได้ไหมใบเตยนะ หรือว่าเอาแค่กลิ่น
ก็กินได้นะครับ
ครับเดี๋ยวอาจารย์รอมฎอนจะกินใบเตยผมกินไก่นะ
<laughs> แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกินกัน
ครับ
อืม ต้องให้ให้ให้ดูใบเตยเปลี่ยนสีใช่ไหมฮะเนี่ย
เปลี่ยนสีอะครับ
ไก่ห่มใบเตยครับท่านผู้ชมครับ เคล็ดลับเนี่ยอยู่ที่การไปนึ่งนะผมว่า
ครับ
ใช่ไหมถ้าไม่นึ่งเนี่ยใบเตยมันก็จะจะไหม้ก่อนก่อนสุก
เพราะ
ก่อนไก่สุก
ครับ
แล้วจุดหนึ่งเมื่อกี้ใส่เครื่องปรุงหลายอย่างนะ
<laughs>
แล้วก็รอด้วยนะฮะครึ่งชั่วโมง
ความหอมของรากผักชี
อือหือครับ
ใช่ไหม มีอะไรอีกพริกไทย
กระเทียมกระเทียม
กระเทียม
กระเทียม
สับ
แล้วก็ปล่อยให้ซึมไปอีกครึ่งชั่วโมง
ครับ
เข้าเนื้อแน่ๆ
นะครับเชฟ
นี่ก็
มองมันดี
ไก่แล้วครับ
ได้เลยนะฮะ อ่า มาแล้วนะนี่
นี่ถึงขั้นตอนที่ต้องใช้ราชาศัพท์แล้วสิ
ครับ
ต้องทำให้เสด็จนะฮะ
อืม ทีมงานนี่แบบ แหม น้ำน้ำลายไหลแล้วฮะ
คือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยนะอยู่บรรยากาศที่เวลาละศีลอดมันผ่านมาแล้วแต่ว่าออกอากาศเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านนะสินะ
อ๋อครับ ครับใช่ฮะใช่ฮะอืม แต่ก็จะมาชิมตรงนี้ก็ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้นะเพราะว่าเวลาที่เราออกอากาศนะครับท่านพี่น้องเป็นเวลาที่ยังไม่ได้ละศีลอดนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เหมาะไม่เหมาะ ใช่ฮะแต่เรามี tester นะ
แต่ว่า ฮะ tester อีกแล้ว นะ
<laughs> ครับ
<laughs> tester นี่นะครับก็ จะมาชิมนะครับในทุกๆเทปของเราจะ
อ่า แล้วคอยจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไงอ่า
เขาจะบอกว่าชาติเป็นไงนะครับ อืม คือมันเป็นเขาเรียก ฟิตเราะห์สัญชาตญาณน่ะคนที่เป็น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 มืออาชีพเขาจะรู้ฮะอย่างคุณปริศเนี่ย
อืม ว่า
ว่าสุกแล้ว
อ่า
นะจากสีจาก นะจากกลิ่น
ครับ งานทำอาหารเนี่ยมันต้องใจเย็นใช่ไหมฮะคุณอลิฟ
ครับ
ต้องใจเย็นครับ
นะ
อืม
กลิ่นใบเตยหอมเลยครับท่านผู้ชมครับ
อืม
คือห่อไว้เนี่ยไม่ใช่ห่อแค่แบบห่อให้ด้วยห่อให้สวยไม่ใช่นะ
ครับ
คือห่อให้มันมีกลิ่นของใบเตย
ครับ
อ่า
เอาละ นี่เราก็มาจัดใส่จานนะครับ
เรียบร้อย ดูไหม เชฟเนี่ยนี่เขาเขาสอนเลยใช่ไหมคนที่เป็นเชฟเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองให้เชฟลองเช็ดนะลอง
อ่า
ลองลองดู อ่าดูนะอ่าคุณกฤษฮะดู นี่เห็นไหมต่างกันไหมฮะ
เขาบอกว่าอาหาร
ต่างกันไหมคุณกฤษ
อาหารเนี่ยนะ
ใช่ไหม
คือนอกจากอร่อยอย่างเดียวแล้วมันต้องมี ศิลปะด้วย
ครับ
แล้วมันจะทำให้อร่อยแบบอะไรฮะอร่อยตาแล้วก็อร่อยกายด้วย
อืม ครับ
อืม เนี่ยเขาเอาอะไร มะเขือ
มะเขือเทศฮะมะเขือเทศ
มาทำเป็นดอกไม้ใช่ไหม
อืมครับ อ่า ทีมงานพลั่นกันใหญ่เลยฮะน้องๆเนี่ยเดินกันวนกันนะ
ครับ ท่านผู้ชมคิดว่าจานนี้เนี่ยขายเท่าไหร่ดีนะฮะ นะลองคิดในใจ ท่านอาจจะทำไปประกอบอาชีพก็ได้ หรือจะทำให้สามีทานเนี่ยผมว่าก็โอ้โหสามีรักมากเลยคือนอกจาก ไก่ที่อร่อยแล้วสามียังได้เห็นถึงความเอาใจใส่นะ
ครับ อืม
ใช้มือน้อยๆของภรรยาเนี่ยละเมียดห่อเข้าไปเนี่ยนะ
ฮะคุณกฤษ
นะดอนแล้วก็
ครับ
ทำอย่างเงี้ยถักๆอะไรมาให้ดูเลยนะ
อือหือ
ก็นี่ฮะเสร็จแล้วครับเมนูที่มีชื่อว่าไก่ห่มใบเตย
ครับ ครับ
นะครับจากเชฟอารีฟ
อืมรักเกียรตินะครับ
รักเกียรติ ครับไม่ยากนะท่านผู้ชมครับ นะก็เริ่มจากขั้นตอนการห่อแหละที่ดูเหมือนจะ ยุ่งยากหน่อย
จะยุ่งยากนิดนึง
ครับ
อ่า
แต่ก็สองสองตลบเองนะ
สองตลบครับ
ครับก็ สวยงาม
ครับ
นะครับ
ก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะพักกันสักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะมีนักชิมนะครับ เขาสามารถชิมได้แล้วเขาจะบอกเราว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ตอนนี้หลายคนถือศีลอดอยู่นะครับเอาเป็นว่าพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับนักชิมของเราฮะ
ครับ ครับ
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.
ฮับบะตุสเซาดะห์เป็นยาบำบัดทุกโรคเว้นแต่ความตาย ฮับบะตุสเซาดะห์น้ำมันสกัดบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยแร่ธาตุฟอสเฟตธาตุเหล็กฟอสฟอรัสคาร์โบไฮเดรตและสารเบต้าแคโรทีน ติดต่อด่วน ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง หก ศูนย์ ถึง หกสอง
ค่ะ ผู้หญิงอย่างเรานะคะ พออายุมากขึ้น สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงค่ะ เดี๋ยวเป็นโน่นเป็นนี่ปวดแข้งปวดขา เมื่อตอนที่ดิฉันอายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ รอบเดือนก็เดินไม่ปกติหน้าตานี่ผิวพรรณนี่หมองคล้ำจะไปไหนมาไหนก็ปวดหลังปวดเอว วันดีคืนดีก็ปวดหัวเป็นไมเหมือนเหมือนคนเป็นโรคไมเกรนนะคะ นอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับร่างกายก็ซูบลงผอมลง เพื่อนบ้านก็เลยให้แนะนำให้รู้จักยาแกล็กคูนะคะดิฉันกินเข้าไปวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ กินมาเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ผิวพรรณนี่กระชับค่ะ หน้าตานี่สดใสและดูดีขึ้นค่ะ ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินไกลๆเป็นร้อยร้อยกิโลเลยนะคะ ลองดูไหมคะ ลองดูอย่างดิฉันสิคะ สักเดือนแล้วคุณจะเห็นผลทันตาเลยค่ะ เดี๋ยวนี้นะ รอบเดือนกลับมาเดินปกติเดี๋ยวดูสิคะผิวพรรณหน้าตาสดใสขึ้นค่ะ ไม่หมองคล้ำ แล้วกินข้าวได้นอนหลับด้วยค่ะ
สุดยอดผลิตภัณฑ์ไทยจีนตัวใหม่แกรกคู ผลิตภัณฑ์ยาแกรกคูเป็นตำรับยาไทยจีนแผนโบราณด้วยส่วนผสมของสมุนไพรเกรด เอ บำรุงร่างกายฟื้นฟูไตแก้ปวดหลังบำรุงเลือดบำรุงหัวใจสร้างฮอร์โมนเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศเสริมสร้างระบบหมุนเวียนของโลหิตบำรุงตับไต ลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงพลัง เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ บรรจุแคปซูลและบรรจุภัณฑ์อย่างทันสมัยสะอาดปลอดภัยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นตำรับยาผ่านการรับรองจากสำนักคณะกรรมการอาหารและยา ทะเบียนยาเลขที่ จี สี่ แปด หนึ่ง ทับ ห้าสิบสาม สมุนไพรเกรกคูหนึ่งกล่องบรรจุหกแคปซูล ราคาเพียงห้าร้อยบาทโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่กล่องราคาเพียง สองพัน บาทแถมฟรีทันทีหนึ่งกล่องโทรด่วน ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สาม หก ศูนย์ สาม แปด และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า รับตัวแทนจำหน่ายทั่วโลก
ช่วงสะดะชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหารฮาลาลคิทเช่น หนองจอก น้ำดื่มศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน ซีนอบรรเทาอาการนอนกรน
และนี่คือเมนูของเราวันนี้ครับ ไก่ห่มใบเตยครับและขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงของสะดะชวนชิมครับซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะบอกท่านผู้ชมว่าเมนูอาหารวันนี้เนี่ยสมกับการประดิษฐ์ประดอยที่เชฟอาริฟได้ ทำจนสวยงามขนาดนี้หรือไม่
ครับ อืม
อร่อยยังไงเนี่ยเราคงกินไม่ได้
ครับช่วงนี้นะไม่ได้
นะ แต่ว่าเรามีผู้สันทัดเลย
สันทัดกรณีในเรื่องของการชิมนะ
การชิมนะชิม
ครับซึ่งเขาก็ทางหมายถึงว่าทางทางศาสนาเนี่ยอนุญาตให้เขาชิมได้
ใช่ฮะ
ให้เขากินได้นะ
ครับ
ก็คือ
เรียกมาเลยไหม
เรียกมาดีกว่าฮะอ่า
ครับ อ้าวนักชิมของเราออกมาหน่อยครับ
โอ้โหครับโอ้โหมาปั๊บมาเลยอ้าว
แหม นี่รอเลยเนี่ย
นี่ครับ
ครับ
คือหน้าที่ของเขาเลยฮะเนี่ย
หน้าที่นะ
ครับหน้าที่เขาเลยสองท่าน
คนนี้ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรครับ
ดูชิดา
โรชิดาอ่ะคนนี้ชื่ออะไรครับ
พิจา
ลูฟี่
ลุตฟี่นะครับนามสกุลอะไรครับ
อืม
ปูทอง
อืมถนัดเลยนะครับเรื่องนี้เป็นไงเมนูวันนี้เอาแบบรูปลักษณ์ภายนอกก่อน
เดี๋ยวเลย
แจ๋วเลยนะ
แจ๋วเลยอ่าสวยไหมครับ
แล้ว
สวยอ่า
ครับ
สลัด
เอาลองเลยนะว่าวิธีการดูที่จะแกะยังไงจะกินยังไงอ่าครับ
ลองชิมสิ อ่าเอาสิ ทำไง อ่า
ไม่ยาก <laughs> ไม่ยาก
ไงครับ อ่าระวังร่วงอ่าครับนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มด้วย
เด็กเด็กไม่จิ้มหรอก
ถ้าหากเราลืมบิสมิลลาห์แล้วก็เรามานึกได้แล้วก็บอกบิสมิลลาฮิอาวะลุฮูวะอาคิรุฮู
ครับ อ๋อมีนะบิสมิลลาฮิอาวะละฮูวะอาคิรฮู
น่านะ วะอาคิรุ อืม
นะผู้ใหญ่ก็สามารถนำไปใช้ได้
ครับ
บอกหน่อยครับรุชดารสชาติเป็นไงคะ
ไงคะ
เค็มๆนิดหน่อย
นิ่มปะ
เค็มเค็มนิดหน่อย
อ่าเค็มๆนิดหน่อยอ่า
ลุตฟี่ครับ
ข้าวไก่
เป็นไก่แล้วได้กลิ่นหอมของใบเตยไหมล่ะ
อืม
อืม
ครับอืม
หอมนะ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคิดว่าถ้าพวกเราทำได้ท่านผู้ชมก็ทำได้นะครับ
เพราะมันมีห้าง
ครับ
นี่คือเมนูของ รายการของเรานะเมนูซะดะนะที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ลองไปทำกันนะ
ครับ
เราก็มีทั้ง เครื่องปรุงที่บอกวิธีการทำก็ได้เห็นแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็เชฟคนเก่งของเรานะครับเชฟอาริฟนะครับช่วงนี้นะครับเราจะนำท่านผู้ชมไปพบกับสาระดีๆครับอาจารย์รอมฎอนครับชื่อว่าช่วง
ครับ
กินเป็นลืมป่วยครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงท้ายรายการมีของรางวัลแจกด้วยครับ
ครับ
ช่วง กินเป็นลืมป่วย
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has done what you did. Just giving one, but you're telling everyone you
ลูกพีช หรือลูกท้อจัดเป็นไม้เมืองหนาวครับมีรสหวานนับเป็นผลไม้ที่ใช้ประโยชน์ในการรับประทานมาอย่างยาวนานนะครับและได้รับความนิยมไปทั่วโลกนอกจากนี้แล้วยังมีความเกี่ยวข้องในเชิงวัฒนธรรมของชนชาติต่างๆอีกด้วยนะครับ
Just giving one, you always talking about it. Just giving one, I guess doing good
ลูกพีชอุดมไปด้วยสารอาหารเช่นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไฟเบอร์มีสรรพคุณในการรักษาปริมาณน้ำและความสมดุลของร่างกายช่วยให้ขับถ่ายสะดวกและเลือดหมุนเวียนได้ดี นอกจากนี้ลูกพีชยังอุดมไปด้วยวิตามิน เอ ซึ่งช่วยในการควบคุมการทำงานของเรตินาบำรุงรักษาเซลล์ชนิดบุผิวและอวัยวะต่างๆมีบทบาทในการสร้างกระดูกและฟันรวมทั้งระบบสืบพันธุ์สารสีเหลืองที่มีอยู่ในลูกพีชเนี่ยนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าเบต้าคริปโตเซนทินช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ถูกทำลายช่วยบำรุงหัวใจและกระเพาะอาหารเป็นยาระบายอ่อนๆครับในผลของลูกพีชยังมีเกลือแร่โบรอนซึ่งทำให้สมองกระฉับกระเฉงและกระปรี้กระเป๋าได้อีกด้วยนะครับ
Keep that with you. When you give something, just you and Allah.
ในผู้ที่เบื่ออาหารการทานลูกพีชจะช่วยให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้นแต่สำหรับคนที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารลำไส้ไม่ควรรับประทานลูกพีชนะครับเพราะลูกพีชจะย่อยได้ยากกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆและจะทำให้ลำไส้และกระเพาะอาหารต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นครับ
La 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 la. Just giving one, but you're telling everyone.
นั่นก็คือช่วงกินเป็นลืมป่วยนะครับซึ่งจะมีให้พี่น้องนั้นติดตามทุกๆวันกับรายการเมนูสะดะนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับแหมเมนูของเราก็น่าสนใจครับคุณกฤษครับ
นักชิมเราบอกแล้วว่าอร่อย
ครับบอกว่าอร่อยนะครับอ่า
นะ ก็ท่านผู้ชมก็ลองไปทำทานกันได้นะครับอย่างที่บอกครับว่าเนี่ยเป็นการสร้างมูลค่า
ครับ
ให้เห็นว่าอาหารเนี่ยมันไม่ใช่กินแค่อิ่มนะแต่มันต้องมีสุนทรียะ
อืม ครับ
ให้เห็นถึงความปราณีตความเอาใจใส่
อืม ครับ
แล้วก่อนที่จะเข้าปากเนี่ยถ้าภรรยาทำให้สามีนี่เป็นไงอาจารย์นะ
แหมชื่นใจนะกฤษ
สวรรค์ในบ้าน
ครับ
แต่ว่าทราบว่าอาริฟเนี่ยเตรียมเมนูเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมแล้วก็ผมกับอาจารย์มดอนได้เรียนรู้ไปพร้อมกันด้วยไหม
ใช่ครับก็เตรียมมาก็คอยติดตามดูแล้วกันครับ
ครับ
อ๋อครับ
ใน
อ่าจะมีเคล็ดลับนะ
นะ
แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถที่จะดูเคล็ดลับของของคนที่เขาเรียนด้านการทำอาหารการหั่นการจับ
ครับ
หรือแม้แต่
อืม เช็ดจานนะ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
เช็ดจานนี่ยังต้องอืมครับไม่ธรรมดา
ใช่ไหม อ่า คืออาหารนอกจากอร่อยด้วยมันต้องสวยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นทั้งอาหารตาแล้วก็อาหารปาก
อ่าครับทั้งสัปดาห์นี้จะมีอาหารนานาชาติเลยนะครับ
อืมครับ ครับ
วันพรุ่งนี้อาจารย์รอมฎอนจะหวนรำลึกไปถึงตอนเมื่ออยู่ที่จาการ์ตา
ครับ
ประเทศอินโดนีเซียเมนูอะไรนะ
ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นอ่า sambal ayam goreng
Sambal ayam goreng
อืมก็คือ
เนี่ย ฮะ
ไก่ทอดนะไก่น้ำพริกไก่ทอดนะ
ครับ
อืมจะเป็นน้ำพริกแบบสไตล์ของจาวาสไตล์ของอินโดนีเซียนะครับ
โอ
กับ้ไก่ทอดแบบพื้นๆแต่ว่าสามารถที่จะเพิ่มรสชาติด้วยกับ
ครับ
น้ำจิ้มหรือว่าเพิ่มรสชาติด้วยกับน้ำพริกของเราครับ
อ่าก็ท่านผู้ชมคงจะเห็นภาพของ ไก่ ซัมบะอะไรนะ
ฮะ ayam goreng
Ayam goreng
sambal
sambal ayam goreng นะ
อ่าครับ
วันพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกับเมนูนี้กันนะกับอาจารย์รอมฎอนคล้ายเจริญก่อนจากกันวันนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับ
เรามีของที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ
อืม ครับ
กติกานี่มีอยู่ว่า
คือให้แนะนำนะให้แนะนำเมนู
ครับ ฮะ
ให้กับทางรายการของเรานะครับ ซึ่งก็คงจะต้องเขียนรายละเอียดมานิดนึง
อ่า
ว่ามีอะไรบ้างขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างนะครับ
ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง
ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะครับ
แล้วก็ไม่อยากที่จะให้โทรศัพท์กันมาบอกนะ
ครับอืม
อยากจะหวนรำลึกไปตอนที่ใช้กระดาษปากกาไปรษณียบัตรจดหมายเขียนถึงคนที่เราคิดถึง
ครับ อืม ครับ
นะเขียนถึงอาจารย์รอมฎอนเขียนถึงเชฟอาริฟเขียนถึงผมนะครับแล้วก็บอกว่าเมนูที่ท่านภูมิใจนำเสนอคืออะไร
ครับ
แล้วเราก็จะได้มาคัดเลือกกันสองรางวัลจะได้ที่นี่ครับ
อืมครับ
เป็นฮิญาบสวยงามมากนะฮะจากฟาริดาช็อปนะฮะศูนย์รวมแฟชั่นสตรีมุสลิมฮิญาบอาบายะชุดว่ายน้ำเข็มกลัด อยู่ที่ตลาดมีนบุรี
ครับ
นะครับ มีหลายแบบให้เลือกแล้วจะแจกวันละสองรางวัลสำหรับฮิญาบสวยๆแบบนี้
สวยนะครับเนี่ยฮิญาบสวยมากนะครับ
ฮะ ครับผ้าสวยงามไว้เป็นของขวัญวันอีดนะครับฟาริดา เครื่องเทศเนี่ยนะเขาเป็นเจ้าของเดียวกันฟาริดาช็อปกับฟาริดาเครื่องเทศก็มี
ครับ อยู่ที่ตลาดมินบุรีใช่ไหมฮะ
นึกถึงเครื่องเทศชั้นดีเนี่ยนึกถึงฟาริดาเครื่องเทศนะครับ
ครับ ซึ่งในรายการของเราก็นำเอาเครื่องเทศหลายๆอย่างนะครับมาใช้ใน
อ่า
ในเมนูของเราด้วยครับคุณคาลิด
ใช่ครับเอาละครับหมดเวลาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับส่ง สิ่งที่เราเรียนให้กับท่านผู้ชมได้ทราบก็คือเรื่องของเมนูที่ท่านอยากจะนำเสนอกับเรามาที่อยู่ที่ปรากฏนี้นะครับ สองท่านที่ได้รับการคัดเลือกก็จะได้รับของรางวัลจากทางรายการอย่างที่ได้เรียนให้ทราบกันวันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับส่วนคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตก็เข้ามาที่แฟนเพจของรายการเมนูสะดะนะครับวันนี้ผมคลิปปูทอง
ผมรอมฎอนค้าเจริญครับ
และ
อาลีฟราเกียรติครับ
ลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านมีความสุขกับการละศีลอดในวันนี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.